กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเกาะอันห่างไกลที่ปกคลุมไปด้วยหมอก มีป่าใหญ่เขียวขจีที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ทั้งนกหลากสี ลิงน้อย เสือดำ และช้างป่า แต่ในป่าลึกแห่งนั้นยังมีคิงคอง ร่างยักษ์ผู้สง่างามอาศัยอยู่ คิงคองตัวนี้ไม่เหมือนกับสัตว์ทั่วไป เขามีพละกำลังมหาศาล เสียงคำรามที่สะเทือนภูเขาได้ และหัวใจที่อ่อนโยน คิงคองไม่เคยทำร้ายสัตว์เล็ก เขามักจะช่วยเหลือสัตว์ที่ตกอยู่ในอันตราย หากลิงน้อยปีนต้นไม้ตกลงมา คิงคองก็จะยื่นมือใหญ่มารับไว้ หากนกน้อยตกจากรัง เขาก็จะช่วยพากลับไปไว้บนกิ่งไม้สูง ป่าใหญ่แห่งนี้จึงอยู่ร่มเย็นและปลอดภัย เพราะมีคิงคองเป็นผู้พิทักษ์ แต่แล้ววันหนึ่ง มนุษย์จากเมืองใหญ่ได้ยกเรือมาที่เกาะ พวกเขาต้องการล่าสัตว์และตัดไม้ไปขาย พวกสัตว์ทั้งหลายแตกตื่น บางตัววิ่งหนี บางตัวถูกจับใส่กรง เสียงเลื่อยไม้และเสียงปืนทำให้ป่าใหญ่ไม่สงบสุขอีกต่อไป คิงคองได้ยินเสียงป่าเรียก เขาจึงออกมาจากหุบเขาที่เงียบสงบ เสียงคำรามดังก้องไปทั่ว พวกมนุษย์ต่างตกใจเมื่อเห็นร่างยักษ์สูงเสียดฟ้า พวกเขาพยายามจะยิงใส่คิงคอง แต่กระสุนไม่สามารถทำอันตรายเขาได้ คิงคองใช้กำลังเพียงเล็กน้อยเขย่าต้นไม้ใหญ่ให้เรือของพวกมนุษย์ลอยไปไกลจากฝั่ง พร้อมส่งเสียงคำรามเตือนให้พวกเขาอย่ากลับมา หลังจากนั้น ป่าก็กลับมาสงบอีกครั้ง สัตว์น้อยใหญ่ต่างออกมาขอบคุณคิงคอง เสือดำก้มศีรษะ ลิงน้อยปีนขึ้นบ่า นกน้อยบอยบินรอบๆเขา คิงคองยิ้มด้วยความสุข เพราะเขาไม่ได้ต้องการอำนาจหรือความกลัว แต่ต้องการให้ป่าที่เขารักยังคงอยู่ร่มเย็นและเป็นบ้านของทุกชีวิต ตั้งแต่นั้นมา คิงคองก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้พิทักษ์ป่าใหญ่ ตำนานของเขาถูกเล่าขานรุ่นต่อรุ่น ว่าที่ใดมีเสียงคำรามสะท้อนจากภูเขา นั่นคือสัญญาณว่าคิงคองยังคงเฝ้ามองดูแลสัตว์ป่าและธรรมชาติอยู่เสมอ และแล้ว ป่าก็ยังคงงดงาม ดอกไม้ยังเบ่งบาน น้ำตกยังไหลริน และสัตว์ทุกตัวก็อยู่อย่างสงบสุข ใต้เงาคำรามแห่งผู้พิทักษ์ตลอดไป